คือช่วงรักนอกจอนั่นเอง
อ๋อรักนอกจอ
ถูกต้องรักจากในจอแล้วก็มารักกันต่อนอกจออะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าคู่ผมเนี่ย คือก็สบายไงใช่ไหมผมเนี่ยรักคุณมากกี้แบบเพื่อนๆ ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้องเลย
นี่ไงนี่ไงแล้วผมเหมือนกันผมกับน้องแมทเทียนีแล้วก็เป็นพี่น้องกันที่น่ารักมากๆนั่นเอง พูดด้วยว่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ฮะฮะ
คู่ผมก็เฉกเช่นเดียวกันครับผม
เด็กเช่นยังไงครับ
เช่นเดียวกันเลยเหรอฮะ
เฉกเช่นเดียวกันเลยครับ
นี่ออกมาจากละครหรือเปล่า
เราก็เป็นคู่จิ้นในจอและนอกจอครับผมในจอในจอ
เออ
ในจอถูกต้อง
ฮะ อ้าว
อะไร
สามคู่เคลียร์ไปแล้ว
ถูกต้อง
แล้วสามคู่ตรงนี้เหรอคะ
ผมสามคู่ฝั่งนี้เนี่ยยังเคลียร์ไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากฟังคู่ไหนก่อนดี
เดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนเลยคู่นี้นะครับเรียกว่าคู่จิ้นคู่บุญฮะ
โอ้โหยังไงฮะ
เดี๋ยวก็สร้างโบสถ์เดี๋ยวก็สร้างวิหารสร้างวัดอะไรอย่างนี้เชื่อผมไหมอีกหน่อยจะต้อง จดทะเบียนเข้าสู่วิวาห์
ต้องแบบว่าไปผูกข้อมือผูกดวงผูกดวงอะไรกันไป
แน่นอน
อ๋อ
ไป
พูดมาขนาดนี้นี่ไม่รู้เลยว่าเป็นใครนี่มีใคร
ยังไงยังไงคุณยังไง
ตอนแรกๆผมก็รู้สึกว่าเวทีมันเอียงไงก็ไม่รู้นะครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็ฝั่งนี้รักมันเต็มนะครับ ตั้งใจผมไม่มีอะไรแน่นอน
อ้าว
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไปถามผู้รู้ดีกว่า
ใช่นี่โยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย
ไป
ถูกต้อง คู่รัก คู่กินคู่นี้
ทำไมครับ
คือ
เอา
อะไรกิน
ดูจากขนาดตัว
เฮ้ยในสคริปต์ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ผม
เดี๋ยว
เห็นผมก็พูดเลยเห็นอะไรปุ๊บพูดปั๊บเลย เห็นขนาดแขนปุ๊บพูดปั๊บ
ถึงขนาดอะไรนะขนาดอะไร
แขน
ขนาดแขน
ไม่เอา
แขนมาแขนมา
แขนบ่าแขนบ่าก็ได้
ยังไงฮะคู่คุณยังไงฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ทำไม
คู่คุณยังไงก็ให้คุณแก้ต่างไงว่า
มันก็คือ
ยังไง
มันก็ไม่มีอะไร
อะไรนะเลย
มันไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วที่ไปเกาหลีอะไรถ่ายรูปครอบครัวนี่มันยังไงอ่ะ
ไหนแกบอกว่าอะไรนะเมาดงเมาดีฟอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พอเยอะเชียงมงเชียงใหม่
หลายที่
ลำปงลำปาง
เราก็มีความเอ้ย มันก็ไปทริปสนุกสนุกกัน
อ๋อ
แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
แล้วไปทริปกับคนเดิมๆมันไม่เบื่อมั้งเหรอ
ทริปหน้าไปด้วยกันก็ได้นะ ไปด้วยกันก็ได้นะบอย โอเค เฮ้ยเปลี่ยนคู่ได้ป่ะเปลี่ยนคู่ดีกว่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราให้คู่ของคุณหมากกับ คุณคิมเนี่ยเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนดีกว่า สุดท้ายเลยถามจริงๆสุดท้าย เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อไหร่ที่อะไร
เมื่อไหร่ผมจะได้เห็นโชว์ดีๆของคุณสองคน
โอเคผ่านถ้างั้นคิมกับพี่หมากขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณหมากคุณคิมเนี่ยไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่าเอาเพื่อนคุณหมากคิมหน่อยฮะ
เดี๋ยว
อะไร
เราน่ะ
ทำไม
เมื่อไหร่ ตอบให้เคลียร์
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็ผมก็แล้วแต่ย่าบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นอ่ะ ย่าพร้อมหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เลยนะคะ
พี่พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมค่ะ
พร้อมอะไรพร้อมอะไร
พร้อมไปซ้อมคอนเสิร์ต
เอาตบมือให้เลยครับผม โอเค
แล้วเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ อย่าคิดว่าจะรอดนะคะ
คู่ของคุณฮะยังไง
เมื่อไหร่
ที่ไหน
อะไรยังไง
กี่คน
อันนี้คือ กี่คนเลยเหรอ
หมายถึงว่าคู่ของคุณน่ะสูงแค่ไหนฮะ
บอยแจ้งน้องอีกแล้ว
ยังไงคู่ของคุณยังไงทุกคนก็อยากจะฟัง อ๋อ
เอาเป็นว่า เราไปดูโชว์ช่วงต่อไป
อ้าวโชว์ช่วงต่อไปนะฮะเป็นโชว์ที่เป็นเพลงฮิตติดชาร์ตจากละครของเรานะ อ้าวพร้อมจะชมแล้วไปดูกันเลยครับผม
ครับผม
โอเค
ไปกลางเวทีเลยกลางสนาม ไปทำไมไกลๆเนี่ย
ที่ว่าไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนต่อมา เงินไม่พอไหนฉันจะหอบใจหวนขึ้นไปบ้านนา ไว้เอ้ยดีแล้วที่ไม่มาต้องถูกอีกช้างฉันมา ตอนกลางค่ำกลางคืนเธอก็ชอบมาหลอกมาหลอนคนจะหลับจะนอนเธอก็ชอบโทรมากวนตอนดึกๆประจำหลังมาทักมาทำเป็นชวนโอ้ยระบบมันรวนเธอเย้ายวนเรื่อยเลย ชอบรักเข้ามาให้รักกันกับพี่บอกหลอกฉันให้ชอบเธอรักเธอกับความหัวใจ ชอบมันเล่นอย่างนี้ ใจคอไม่ดีไม่รู้ว่าเธอกับพี่ อะไรจะน่ากลัวกว่ารัก หน้าตาสวย เธอไม่น่าจะเป็น หน้ากลัวกว่านี้หลายเท่าด้วยซ้ำหลอกหัวคน แต่ถ้าโดนเธอหลอกหัวใจมันชอบช้ำและไม่คิดตากับเธอเข้ามาสบตามันเหมือนกันตรงที่ว่า หัวใจจะวายเหมือนกัน ชอบรักเข้ามาให้รักกันกับพี่บอกหลอกฉันให้ชอบให้รักเธอกับความหัวใจ ชอบมันเล่นอย่างนี้ รักใจคอไม่ดีไม่รู้ว่าเธอกับพี่ อะไรจะน่ากลัวกว่ากัน หน้าตาสวย เธอไม่น่าจะเป็น หน้าตาดี น่ากลัวกว่านี้หลายเท่าด้วยซ้ำหลอกหัวคนแต่ถ้าโดนเธอหลอกหัวใจมันชอบช้ำและไม่คิดตากับเธอเข้ามาสบตามันเหมือนกันตรงที่ว่า หัวใจจะวายเหมือนกัน หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวสาวสาเกตนักเด็กฉันเนี่ย หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากบอนเมื่อวานแว้นไปปากบอนสาวสาวงานบอลบอกหอยปักสอนใช่ไหม หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อจริงๆเลย เมื่อวานแวะมากะปิ เมื่อวานแวะมากะปิ สาวๆพี่ขาวใช่ไหมเนี่ย สวยเฟี้ยวสองตาคนเดียวสวยจริงๆเลย เมื่อวานพาไปบางนา เมื่อวานพาไปบางนา หนุ่มๆถามว่าเฮ้ยยาย่าใช่ไหม หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อจริงๆเลย วันนี้แว้นมานารา วันนี้แว้นมานาราสาวๆคนงามเป็นแฟนช่องสามใช่ไหม
ยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆสุดยอดยอดฮะ อ่ะขอเสียงกันได้อีกทีนึง
สุดยอดมากๆเลยนะคะหนุ่มป๋อหล่อเฟี้ยวของเราสาวสวยค่ะ
สุดยอด แน่นอน ยังไม่จบแน่นอนนะสำหรับโชว์จากซุปตาของเรานะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลกันก่อนดีกว่าครับพี่จอยครับผม
ใช่แล้วค่ะขอเรียนเชิญพี่สมรักอีกหนึ่งรอบนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณสมรักณรงค์วิชัยนะคะรองกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายผลิตทางช่อง
Yes.
3เรานะคะจะมามอบโชคค่ะให้กับผู้โชคดีในวันนี้นะคะและอีกสักครู่ค่ะเราดาราของเราค่ะจะ
ใช่
เรา
ขึ้นรถค่ะแล้วก็ไป รอบสนาม
ไปให้รอบสนามนะครับเขาเรียกว่าทัวร์ 360 องศานะครับให้ทุกคนเนี่ยเห็นเจอนะฮะดาราศิลปินซุปตาของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ ขอเชิญผู้โชคดีของเราด้วยนะคะคุณอรวรรณสุวารามค่ะได้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้ค่ะ
ปรบมือเลยครับ
เชิญด้านหน้าเลยนะคะ
หน้าเลยนะ
เชิญศิลปินด้วยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหแค่นี้ได้ใกล้ชิดศิลปินแค่นี้ผมว่าก็
ดีด้วยมากๆครับ
happy อยู่เนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าอีกสองท่านจะรับหลังเลิกงานนะคะ
โอ้ใกล้ชิดศิลปินหรือว่าไม่เอาจักรยานยนต์แล้วก็ให้ศิลปินก่อนทุกคนเลยไหมแทนไหม
น้องๆขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ให้กับผู้โชคดีของเรา
ยินดีมากๆเลยนะครับตอนนี้แค่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้นะครับแต่ว่าเรายังมีการมอบโชคให้กับผู้ที่ได้รถด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้ขอเรียนเชิญขอเชิญศิลปินของเรานะคะเดี๋ยวจะขึ้นรถใช่ไหมคะบอย
ถูกต้องฮะถูกต้องครับผม
ค่ะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วฮะพี่จอย
จบแล้วหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดนะฮะ
ไม่หมดแค่นี้เอาอยากกลับบ้านกันหรือยัง
พวกเราก็ไม่ให้กลับอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็ยังมีโชว์ดีๆนะฮะ เพราะว่าความรักที่พวกเรามีทุกคนเนี่ย ไม่มีวันหมดอยู่แล้วนะครับผม
ใช่
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
พวกเราทุกคนนะครับก็ขอเป็นตัวแทนของช่อง 3นะครับที่จะส่งมอบความรักความสุขให้กับพวกคุณตลอดไปนะครับ และเราสัญญาว่าจะไม่ลืมความสุขและความรู้สึกดีๆในคืนนี้นะครับผม
ฮะ ภาพแห่งความรักในวันนี้นะครับผมแล้วก็ความทรงจำทุกอย่างพวกเราจะขอเก็บไว้เช่นเดียวกันครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้จริงๆเวลามันผ่านไปเร็วไปนะคะ จริงๆพวกเราอยากจะใกล้ชิดแฟนๆทุกๆท่านให้มากกว่านี้ค่ะ
อ้าว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะคะ
ยังไงครับ
ทุกคนก็ลงไปใกล้ชิดกับแฟนๆ
ดีเลยฮะ
นี่เลย
ถ้าเกิดใครอยากให้ไปที่ไหนส่งเสียงกรี๊ดเลยนะ ตอนนี้นะขอให้ทุกท่านนะครับผมหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดไฟฉายนะครับ ทั้งฝั่งด้านนี้และฝั่งด้านทางนู้นด้วยนะครับ พวกเราจะไปหาทุกท่านครับ เอาละครับผม